ในเช้านี้เนาะอากาศดีที่สุดมื้อนี้ก็วันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็สิเป็นฮาฟแรกของปีจากยี่สิบสองกิโลครับเดี๋ยวพบกันครับเดี๋ยวพอกันเลยครับนี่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 มานี้เออเดี๋ยวใส่เกลือบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกลือบเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาทักทายแล้วไอ้หมีครับหลังจากวอร์มร่างกายแล้วก็สิอบอุ่นร่างกายแล้วก็สิออกเวลาตีห้าครึ่งครับตีห้าครึ่งใกล้เวลาแล้วครับเดี๋ยวไปกันเลยครับครับเหลืออีกแปดกิโลครับเดี๋ยวมาดูกันกินน้ำก่อนกินน้ำกิโลเมตรที่สิบสี่ครับแปดกิโลอีกแปดกิโลยี่สิบสองกิโลมาถึงแล้วครับเดี๋ยวไปดูนาฬิกาก่อนหลังจากเข้าแลนมาแล้วเข้ากับมาบริหารร่างกายต่อนะครับผมครับเป็นการคลายกล้ามเนื้อไปในตัวครับผมครับ ก็ไปตีห้าครึ่ง กลับมาก็เจ็ดโมงครึ่งนะครับ กลับมาเจ็ดโมงครึ่งใช้เวลาวิ่ง ยี่สิบสองกิโลเมตร ก็ใช้เวลาวิ่งสองชั่วโมง ขอบคุณพระเจ้าที่เราวิ่ง ฮาฟแรกของปี ยี่สิบสองกิโลเมตร ใช้เวลาสองชั่วโมงขอบคุณครับ ครับก็เป็น ฮาฟแรกของปีนะครับ วันนี้วันที่สามสิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เป็นฮาฟแรกครับที่เริ่มซ้อมครับ ในระยะทางยี่สิบสองกิโลเมตรครับ ใช้เวลาไป สองชั่วโมงครับสองชั่วโมง ออกเวลาตีห้าครึ่งครับ แล้วก็แล่นมายังจุดที่อยู่บ้านนี่ก็ เจ็ดโมงครึ่งครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณร่างกายครับที่ บ่ ได้รับบาดเจ็บหรือว่าบ่เป็นตะคริวนะครับเนาะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับขอให้ท่านผู้ชม ออกกำลังกายครับไปเรื่อยๆบ่ต้องไปคำนึงถึงระยะทางหรือเวลาครับ ขอให้เราบ่ต้องบาดเจ็บ ในการเรียนแต่ละเทื่อก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จแล้วครับ พ้อกันใหม่ครับผมสำหรับฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่เวทไธสงครับในการแล่นต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีสุขครับผม สวัสดีครับ